สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชม และติดตาม พระเครื่อง นายเบียร์จังหวัดมุกดาหารครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญ หลวงปู่ลือนะฮะรุ่น ไก่แจ้นะฮะเหรียญใบโพธิ์ไก่แจ้หลวงปู่ลือนะครับ จะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับ เหรียญที่ทันหลวงปู่และก็เป็นเหรียญที่ทางวัดจัดสร้างใหม่นะครับ มาดูกันครับผม นี่นะครับ นี่คือเหรียญที่ทันหลวงปู่นะครับผม นี่นะฮะ พิมพ์นะครับ พิมพ์เขาก็จะเล็กนะฮะ มีไก่ข้างล่างสองตัวนะครับผม ด้านหลังเขียนว่าวัดป่านาทามวนาวา ตำบลดอนตาลอำเภอ ตำบลป่าไร่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารแล้วก็มีหัตถ์ นะโมพุทธายะ นวปัทนะนะชาลิติ นะครับ นี่ผมได้มา4เหรียญนะครับ เหรียญที่สภาพหิ้งๆนะครับ สภาพหิ้งนะครับ ถือว่า สภาพยังสวยอยู่นะครับ แล้วทีนี้เราก็มาดูเหรียญ จัดสร้างเมื่อ สักประมาณปี 25660นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์จะ ใหญ่กว่า องค์จะใหญ่กว่านะครับไก่แจ้ก็จะสวยกว่า นะครับ เป็นเหรียญที่ไม่ทันหลวงปู่นะครับ ด้านขวามือผมนะครับ นี่ที่ทันก็จะเป็นพิมพ์เล็กๆนะครับเป็นบล็อกแกะแบบ บ้านๆนะฮะอันนี้จะ ทันสมัยกว่านะครับเหรียญใหม่นะครับ ด้านหลังก็เขียนเหมือนกันนะครับ อันนี้จะออกเป็น ใบโพใหญ่นะฮะเหรียญทันท่านก็จะเป็นใบโพเล็ก ในปีจัดสร้างนี่ฮะก็ ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับ บางคนก็ว่าปี 2532 นะฮะบางคนก็ว่าปี 2536 นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับประสบการณ์ก็ถือว่า สุดยอดครับได้ยินมานะฮะกับตัว นะฮะ ว่า คนบ้าน ป่าไร่นะครับแขวนองค์เดียวนี่รถคว่ำนะฮะ มี รถนี่พังเลยครับ แต่ว่าคนนี่ไม่เป็นอะไรนะ มีถลอกนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เชื่อนะครับ นี่ถือว่าสวยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ